งวันนี้อาจจะยื้อหน่อยตัวเลขแปลจะให้เขาแปลไปก่อนเนอะ
ยังลุงป๋องยังไม่
ถ้าถามจริงๆมองยากไหมงวดนี้
ดูแลวยากไหม
ในการวิเคราะห์
แต่ผมว่าเหมือนลุงป๋องเกริ่นๆมาแล้วนะเมื่อกี้
นี่แกบอกว่า
ไม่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 ถ้าถาถามว่าผมยากหรือเปล่า รูปใครก็แปลได้อะ
อืม
ครับ
แต่ไส้ในของคัมภีร์
นี่
เทวดาจะเอายังไง
คัมภีร์เทวดาอ๋อต้องดูนี่
อ๋อมันอยู่นี่มันอยู่
ต้อง
ของจริงอยู่นี่
ต้องดูไส้ในด้วย
คือ
ไส้ในของ
อ๋อ
ไม่ใช่
คัมภีร์
ไม่สักไม่ใช่สักแต่จะแปลนะ
แปลได้
ใครก็แปลได้
อืม
แต่เล่มนี้นี่ ถ้าเขาประมูลนี่จะเท่าเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่ขายไม่ขาย
ประมูลได้ไหมเล่มนี้
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
<laughs>
ไม่ขาย ของหมานของหมาน
ของหมานของทำมา
กี่ปีแล้วลุงป๋องนะ
วันนี้ก็เล่มนี้จากถ่ายถ่ายเล่มเก่ามานี่ก็
ยังมีเก่ากว่านี้อีก
คือตัวนั้นตัวตัวอีกฉบับหนึ่งแต่ตัวเก่าตัวนั้นก็หายไปไหนไม่รู้แต่ยังมีอีกตัวหนึ่งมันเก่าถ่ายออกจากตัวนี้กว่าผมจะมาเรียงความคิดจูนสีให้เข้ากันมันก็ใช้เวลานานหรือกี่ปีห้าปีหรือเจ็ดเจ็ดอะไรอยู่ในโคราชนะเขาบอกว่า
ครับ
ดีใจมากเลย
อืม
ลุงป๋องให้ค่าเช่าบ้าน
โอ้นี่คือดีใจสุดๆ เพราะอะไร
<laughs> คือเขาเขารวบรวมไปคนละนิดคนละหน่อยก็เอามาให้เลี้ยงกาแฟ
อ๋อ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณผ่านทางช่องนี้เลยว่าหลายๆคนบอกบอกบอกว่า หลายๆคนเนาะบางทีตอบไม่ทัน
รู้สึกมันก็บางครั้งเราก็ปลื้มเนาะมันอืมคนลำบากเยอะหาเงินยาก
ใช่ครับปลื้มคือ เหมือนลุงป๋องบอกว่าเขาแบบอะไรนะเงินเขาร้อยสุดท้ายอ่ะแล้วมาซื้อตัวนี้ไม่เคยซื้ออ่ะ
อืม <laughs> เออเนี่ยแหละมันปลื้มเลยได้ค่าเช่าบ้านเนี่ยยอมยอมนะ
ร้อยเดียวสุดท้ายอ่ะ ซื้อตัวเดียวด้วยหนึ่งห้า
<laughs> เออยอมยอม
อืม
ก็เป็นดวงด้วยนะ
ครับ
คือถ้าไปหลงกับเลขดับไปอีกเรื่องนึง
แม่อย่าพูดถึงเรื่องเลขดับก่อนว่ะ
<laughs> ห้ามพูดนะ ผมบอกว่าดับตัวไหนผมซื้อตัวนั้นเห็นไหม
อ๋อ
เมื่อมาบอกว่าดับสิบห้าผมก็ซื้อสิบห้าเนี่ย ห้ามอะไรจะห้ามผมได้เนาะ
<laughs> โม่โม่อีกแล้วเด้อครับเด้อเมาโม่อีกแล้วเออ
โมนะโมโม โมตามหลัง ตอนนี้ผมสับสนจากก็ เบรกไว้ก่อนก็ไม่ว่ากันหรอกแต่ว่า
ครับ
ก็ช่วงนี้เราคุยเรื่องหวยก่อนเนาะ
คุยเรื่องหวยดีกว่า
เรื่องเอาโชคดีกว่า
เรื่องเอาโชคดีกว่าครับ สวัสดีครับ
<laughs>
เอานี้ก่อนดีกว่า ดีไหม
อ๋อก็
นี่เล่นตัวนิดนึง
ก็ไม่รู้นะฝันเป็นจริง ฝันเป็น
ฝันเป็นจริงขอบคุณก่อนขอบคุณเอฟซีก่อน
ฝันเป็นจริงฝันเป็นจริง
ขอบคุณโน้คุณอะไรนะ
คือตอนเนี้ยขอบขอบขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน
ก็เบื้องต้นก็อะไรนะอาอาจารย์ปูกับโอ้หลายคนนะเอ่ยชื่อไม่หมดเลย
อืมก็ไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่าเพราะเยอะ
เยอะมากเลยที่สนับสนุน
อืม ก็ขอบคุณ
และอาจารย์อารานีอีกคนหนึ่ง ก่อนออกเราก็พูดอยู่นะ
ครับ
อ่า ว่าเราจะเอาโทรศัพท์
ว่า วันนี้เราจะเอาโทรศัพท์
ก็ได้จริง
<laughs> ก็ได้จริงๆ
เออแปลกนะ
แล้วก็ดูโทรศัพท์นะ
ๆ อืม
เลขเลขจากโทรศัพท์ด้วยนะ
เออ มัน
ก็ขอบคุณก่อนนะ ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อนหลายๆคน
ตอนนี้ยังไม่ไม่ อะไรนะถ้าถามว่าหมายเลขนี้ยังไม่บอกนะ
เป็นไร
หมายเลขหมายเลขนี้ยังไม่บอกแต่จะบอกข้าง
อ๋อยัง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 
บอกตัว
หน้ากับตัวท้ายว่า
ตัวท้ายบอกได้
ฮะ
ไม่รู้บังเอิญเดี๋ยวบังเอิญก็ บอกไปเลยมั้ยไอ้ตัวท้าย
<laughs> อ่าตัวท้ายตัวท้ายเลขเบอร์โทร
บอกได้เนาะ
อืม
ครับ
เพราะบังเอิญที่ว่าไม่รู้ไปเข้าตาไงไม่รู้ ไปเลือกไปเลือกไปเลือกไปเอ้า ทำไมมีเลขนี้นะปกติมันไม่เห็นให้ให้เราเห็นนะเลขมงคลเราเนี่ย
ครับ
เป็นพศเกิดเราพอดีเลยอยู่ท้ายเลยสี่ตัวเลยพศเกิดเป๊ะเลยแล้วก็ถ้าเกี่ยวพันรถเก่าโอเค แต่ว่าเลขตัวนี้จะเฮงมาตลอดนะ
อืมเลขเฮง
สองห้าศูนย์หกเนี่ยจะเฮงมาตลอดนะ
อืม
สองห้าศูนย์หก
เออ มันเลขท้ายนะโทรศัพท์ใหม่นะแต่ตัวหน้ายังไม่บอกจ้ะ
เดี๋ยวไปบอก
เดี๋ยววุ่น
สองห้าศูนย์หก
<laughs> เดี๋ยวกำลังเซตเครื่องอยู่จ้ะท้ายเบอร์โทรก็ไม่รู้ แต่ก็เป็นหน้าแปลกนะเพราะว่าตอนนี้เลขถือว่าใกล้ตัวทุกทุกงวดเลย
ครับ
ครับ
หมู่สิบห้านะ
อืม
หมู่สิบห้าก่อ
ครับ
เมียพศสิบห้า
อืม
นี่ เนี่ยออกสองครั้งแล้วเนาะห้าหนึ่งหนึ่งห้าเห็นไหม แปลกหรือมันแปลกด้วยแต่
แล้วทำไมไปเลือกรุ่นเนี้ย
ก็ไม่รู้ไปมันก็ไปเดินเดินไปเดินมาก็เราใช้ตัวเก่าก็ยี่ห้อหนึ่งแล้ว
มันบังเอิญไหม โอ้ เอ๊ะ
เพราะว่ามันก็ต้องมาเลือกเอาตัวนี้ก่อนเป็นโมเดิร์นที่เราอีกเราเคยคุ้นกับตัวนี้
หมายเลขเบอร์ หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ลุงป๋องอะไร
อ๋อท้ายท้าย
ยังยังยัง
ไม่ไม่บอกนะ <laughs> ไม่บอกนะลุงป๋อง
บอกอยู่
บอกบอกเลข
สี่ตัวท้าย
เอาเอาเลขท้ายนะฮะเลข
ท้ายสี่ตัวท้ายบอกไปแล้ว
ก็พูดพูดให้ฟังอีกแล้วว่า
ท้ายคือ หกศูนย์
ไปไปไปเลือกไอ้ ที่เขาวางไว้นะเป็นซิมใช่ไหมก็
ครับ
เลือกเลือกไปก็ แต่แรกก็ไม่เห็นหรอกใช่ไหมเอ้าทำไมตัวนี้ทำไมไม่มีคนเอาเนาะ ก็ชอบเลขท้ายคือมันตรงกับไอ้พศเกิด
อืม
สองห้าศูนย์หก สี่ตัวท้ายนะ
สองห้าศูนย์หกนะครับสองห้าศูนย์หกสี่ตัวท้าย
แต่การที่ที่พูดแบบนี้ก็ว่ามันก็ไม่รู้อะไรไม่รู้
อ่าฮะ อือฮึ
แต่พักนี้ก็รู้สึกว่าหลังจากหวยออกมารู้สึกยังไม่ได้คิดหวยเลยนะ
อืม
รู้สึกมาแล้วเซ็นมันนิดๆแล้ว
อืม
หืมนั่งอยู่นี่นะ
ผมยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
ยังไม่คิดแต่มาแล้ว
แต่เช้าแล้วแต่เช้ามา คิด
อืม
ติ๊กๆอะไรเนาะ ซื้อโทรศัพท์ ผมจะเป็นคนอยู่อย่างเนาะก็เห็นน่าจะเห็นผลงานแล้ว
อืม
ถ้ามีอะไรใหม่ๆมาก็น่าคิด <laughs> น่าคิดเนาะ
ครับ
นะอันนี้ใหม่
หลายๆรอบแล้วตอนนั้นก็ลดไง
ไป รถเจ็ดศูนย์เต็มเต็ม
เจ็ดศูนย์เต็มเต็ม
แท็กซี่วาจังไดเนาะมันก็มันเป็นมามาเองเนาะจันเปล่านะ
อืม มันมันก็แล้วแต่บุญวาสนา
เป็นบุญจ้ะเป็นบุญเนาะ
ผมกับลุงป๋องก็ขี้งกไปด้วย
คือแปลกมันก็แปลกอยู่เนาะแทนที่เราจะเอามาบอกออกงวดงวดก่อนก็ไม่บอกมาบอกเอาตอน มันจะออกพอดีนะ
อืม
อันนี้ก็ เอฟ ซี จัดให้นะ
ครับ
น่ารักมากเลย เอฟซีแล้ว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยเซตงานผมตอนนี้ผมรับศึกหนักเลย เอฟ ซี เข้ามาเยอะจนเครื่องจะพังแล้ว
เดี๋ยวจัดการให้
<laughs> เดี๋ยวกำลังจะเซตเซตไลน์ใหม่จ้ะเพื่อสำรองไว้
กับทีมงานกำลังจะจัดพอดี
ส่วนหนึ่งไว้รับ รับออเดอร์อีกส่วนหนึ่งจะไว้ไว้สนทนากันนะ
คือใช่ครับ จะแยกออกระหว่างงานกับนี้ มันจะง่าย
คือปกติก็ ไว้ไว้ขายของอะไว้ขายลอตเตอรี่แต่ทีนี้บางคนอยากได้ฟังจากหูจริงๆเราก็ไม่ห้ามหรอกแต่ว่าเครื่องรับไม่ได้
อืม
นี่แหละต้องรับห้าเครื่องมันถึงจะพอมั้ง
ใช่ครับก็เลยจะแยกออกในการคันคนที่จะสั่งซื้อลอตเตอรี่ก็
เออ
เพราะว่าเราขายลอตเตอรี่ออนไลน์ด้วยนะ
อืมก็เลยว่าเอาทีละปอดเนาะสมมติว่าตัวเก่านี้เราก็มองไว้แล้วล่ะ
อืม
อืมครับ
ตัวนี้สำรองไว้ไว้ใช้งานเวลาละ
หรือเห็นห้าหนึ่งอ๋อห้าหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ
สั่งซื้อลอตเตอรี่
เดี๋ยวก่อนค่อยค่อย
<laughs> เดี๋ยว
อืม
คุยกันนะครับ
เออ
อย่าง
เขาเห็นเลขห้าหนึ่งเขาจะไปซื้อเนี่ย
โอ้ยไวไวโพ
โอ้ คือไปไวแต่คือตาเร็วแห้งแท้
ดโอ้ยคือตาเร็วแห้ง เออ
อ่ะมันออกไปแล้วนะ
<laughs> มันออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
เออมันออก
แต่มันออกไปแล้วถ้า
ออกไปแล้วนะ
อืม
ครับ
แต่แต่แต่
แต่มันก็ยังมี
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมี
<chuckles>
เอฟ ซี อยู่ สหรัฐเขาบอกว่าฝันเน้นผม
อืม
อืม
เลขลุงป๋องจะมาอีกตัวเก่าๆจะมา
อื
แน่ทำไมเป็น
อืม
ม
ตัวเก่า
แล้วบังเอิญทำไมได้ไอ้กล่องนี้
ตัวเก่า
ผมไม่ชอบเลยทำไมไปไปเจอรุ่นนี้
ในนี้
ไปเจอรุ่นนี้
แล้ว
คือไอตอนไปซื้อเขาไม่เห็นกล่อง
ไอตอนไอตอนซื้อนี่เราไม่เห็นกล่องอยู่
เออ
ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรหรอก
แล้ว อ่า
อืม
แต่พอไปจับกล่องมาเอ้า
มันเป็นเหตุบังเอิญ
มันเหตุบังเอิญนะทำไมต้องมาเลขตัวเก่าไว้นี่
อ่า
อืม
เอ๊ะมันแปลกแล้วเริ่มแปลกแล้วก็เลยนั่งคิดเราพยายามมาแปลโจทย์ เอ๊ะในนี้มีลุ้นกับหินหน่อยเดียวนะ
อื
ในโลกปกในหิน
มนั่นนั่นนั่น
ไม่ห้าก็หกแล้ววะหิน
อืม
เกินแล้วเกินแล้วนิดนิดนะวันนี้น้ำจิ้ม
หิน ก็ ก็มีลุ้นมันก็ก็นี่แหละมันแปลกอยู่ว่าเอออะไรมันเป็นอย่างนี้ เพราะทุกครั้งผมจะถือเซนไอ้ที่มันได้มาใหม่ๆหรืออีมี่หรือว่ามีอีมี่มันจะสวยหรือเปล่า
ใช่ อีมี่อะไรนะบอกกับตัวท้ายนะครับอย่าบอกหมด
หนึ่งสามนั่น เลขหนึ่งจะมาอีกเหรอ
อืม
โอ้ถ้ามาสามงวดกับปราบเซียนนี่เนาะเซียนเลขดับตับแตกอีกละ
<laughs>
<laughs> อย่าไปพูดนะ ไปขาดโชคขาดลาภเขา
อืม ครับ
<laughs> แต่เราพยายามไม่ห้ามเนาะ
ใช่เราไม่ขาดโชคขาดดวงใครเขา
ไม่ห้ามตัวเลข คือแล้วแต่เพราะว่าเราจะไปขัดโชคก็ไม่ไม่จะไม่ปรามาสทุกตัวเลขมันบางครั้งก็อาจจะไปออกสองตัวหมุนสองครั้ง สามครั้งวันที่สี่ที่ห้า หมุนตัวหน้า นี่ พอเราไปซื้อเห็นอยู่ชัดๆในรางวัลที่สอง แต่บอกว่ามันก็เจ็บใจเจ็บใจ ทีนี้แล้วก็เกินเกินไปก็
อ่า
เอ๊ะทำไมมองเห็นไวจังเนาะ
มองเห็นไวจัง
เกินแล้วครับเกินแล้วครับเกินแล้วครับ
ผมไม่ชอบนะ
อืม
อืมใจเย็นๆนะจ๊ะ
พูดพูดจริงๆผมไม่ชอบนะเลขตัวนี้เพราะมันออกไปแล้ว
ครับ
แต่บางคนก็ไม่ชอบเหมือนกันเพราะว่าเลขที่ออกไปแล้วนะผมก็พูดว่า วัวสองเขาเนาะ
อืม
วัวสี่ขา ก็ออกอะไรนะออกสี่สองไอ้สองสี่เลขเลขล่าง
อืม
ตัวบนเราถูกหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ไม่ถูกหรือถูกหกหรืออะไรไม่จำไม่ได้นะ
อันนี้มัน
ช่วงโควิดอะ แต่จำได้ว่าถูกอยู่สี่สองสองสี่เนี่ยถูกผมก็ถูกอยู่
เออมัน
นี้รอบนี้กลายเป็นกวางจากวัวเป็นกวาง นะครับ
วางเลยนะจ๊ะ
จากจากวัวเป็นกวางเนาะทีนี้ผมสังเกตดู ถ้าตามความเป็นจริงรูปตัวชัดเจนของจริงๆของป้ายหินนี่ ใช้งบประมาณปีสองห้าหกสองเห็นไหมให้ตัวเลขมาเลย
ครับ
ยากนะ
อ้าวเขาให้มาเลยมีในรูปอีกเหรอ
คือถ้าเป็นเดินรูปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นถ้าดูของจริงจะมี
อืม
อืม
รู้สึก เอฟ ซี เขาจะเสาะหาข้อมูลมาให้เริ่มบ้างแล้วผมเลยพูดได้ว่าเออ ฉะนั้นเอ้าทำไมก็ต้องให้ตัวเลขมาอีกเนาะ
เป็นสัตว์อีกแล้วนะลุงป๋องปีนักสัตว์นะปีเนี้ย
ก็เมื่อกี้มันก็สองห้าหกสี่
ครับ
ห้ากะไหนไหม น่าน่าคิดเดี๋ยวนี้
นี่มันมีสัตว์สองตัว
นี่สองห้าหกสอง
กวางสองตัวอีกแล้วนะ
นั่นกวางสองตัว
เมื่อกี้วัววัวสองตัวนะ
วัวสองตัวที่โจทย์ว่า บางทีมาไม่มาบางทีมาไม่มาสมมติว่าเมื่อกี้วัวสองตัวถามว่ามามาส่วนไหนของวัว วัวเด็ก กับโค
ครับ
เก้า นะ งวดเมื่อกี้ถือว่าตีไปอย่างนั้น ก็ถ้าเป็นงวดก่อนนู้นก็เราว่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้วอะไรโคเหมือนกันก็หนึ่งเก้าเนาะ
ครับ
หรือเก้าจะมาสามงวด เป็นไปได้ไหมงวดนี้เป็นกวางนะ
อืม
วัวเด็กหนึ่งเด็กหนึ่งสำคัญที่สุด
ก็วัวเด็ก
อันนี้มีกวางเด็กไหม
ไม่เด็กกวางโตๆเลย
กวางใหญ่เหมือนตอนแรกอ่ะพระโค ใช่ไหม
โคโคตัวใหญ่เลย
เออพระโคตัวใหญ่เลยแล้วมาเป็นลูกวัว
แล้วมา วัวเด็กวัวหนึ่งวัวหนึ่งเห็นไหมี่
ง่าย น ง่ายๆนะ
อืม
วัวเด็กวัวหนึ่ง
ท่านผู้ชมนะ
วัวนี้กวางตัวโตนะสึกว่าจะเพิ่งใจ
อืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโทรนะฮะอย่าเพิ่งโทร
ใจเย็นๆจ้าใจ
เอ๊ะถูกถูกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวให้รับสายสักคนหนึ่งแล้วรับสายแบบสดสดสักคนหนึ่งเนี่ยลุงป๋อง
เด้อ เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อยากรู้อย่าง
ก่อนไม่กำลัง
ใจเย็นๆกำลัง
แหม
กำลังเกริ่นก่อนไฮไลท์อยู่
ไฮไลท์อยู่ กำลังเกินไฮไลท์
มาถึงกวางถึงกวาง
เอาวันนี้ใช้ วันนี้ใช้
แต่ผมได้ยินคนชุมพรแล้วก็โทรมาพูดใต้ๆแหละ
ว่า
ผมฟังอาจจะอยู่บนรถหรือช่วงไหนล่ะผมฟังไม่ชัดเท่าไหร่เป็น
ครับ
เป็น เป็นคล้ายๆสวนท่องเที่ยวอะไรเนี่ย
ส่วนย่อมไหม
จะผ่านไปเป็นสะพานข้ามโยงไป สะพานนี้ละโยงเป็นเส้นใช่ไหม
สว่านสะพานที่จังหวัดนู่นเลย
จากชุมพรเนี่ย หรือโยงไปเกาะกลางหรืออะไรประมาณนี้เป็นหนองน้ำใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
ที่ผมแสดงว่าผมเดาไม่ผิดพอดูรูปจริงๆแกแกท่านบอกบอกว่าเป็นน้ำนี่
ครับ
ที่โจทย์มันก็เลย
น้ำอีกแล้วนะลุงป๋องเราเจอแม่น้ำอีกแล้ว
เริ่ม น้ำนี่เราเจอมาแล้ว
ตอนนั้นเจอทะเลแถวจันทร์
อืม
แม่น้ำอยู่บึงบัวอะไรอยู่ในแถวนี้นะแถวบึงกาฬหรือเปล่า
อืม
ตอนนั้นอ่ะแม่น้ำ
แม่น้ำอืม เดี๋ยวกำลังไล่เพราะข้อมูลเริ่มจะเยอะแล้วแต่ว่าแต่วัววัวไอ้กวางเนี่ยเป็นสองตัวเนาะ
อ่า
หินอยู่กลางก้อนหินนะ ก้อนหินป้ายสถานที่ท่องเที่ยวเขาอ่ะเป็นคล้ายๆเป็นลักษณะ สวนหย่อมท่องเที่ยวพักผ่อนอะไรแบบนี้นะอยู่ในตัวจังหวัดชุมพรน่ะ
ครับ ปกติกวางนี่ลุงป๋องเคยเจอไหมในรอบปี
รู้สึกว่าจะเจอนานแล้วแต่จำไม่ได้ว่าเลขอะไรนานแล้วล่ะ
อ๋อเคยมีมาเหมือนเดิมเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นกวางอะไรไม่รู้ตอนนั้นจำไม่ได้
ครับ
แต่คิดไม่ออก มองภาพจำไม่ได้เลย รู้สึกว่าเคยเจออยู่
อืม
แต่ปกติถ้า ถ้าเรามาดูเมืองรองเนาะพวก
เมืองรองอีกแล้วใช่ไหม
เมืองรองนี่แหละ
เข้าทางเราอีกแล้วเมืองรองจำได้ครับ
เออ
เมืองเราเจอหลายเมืองรองแล้วนะ
สามเมืองรอง ปีที่แล้ว
หลายเมืองรองเหมือนกัน เมืองรอง เมืองรองอุบลอะไร เกาะอะไรนะ เกาะสามพันโบกเรามา เมืองรองสารคามสะพานไม้แกดำหรือเมืองรอง
อ่า
ภูชีฟ้าอู้หลายเยอะ
อันนี้เมืองรองอะไร
เมืองรองชุมพรนะสะสะพานชมกวางเห็นไหม
เลขลงใต้ครับงวดนี้
เรียกลงใต้ สงสัยคนใต้จะถูกเยอะแล้วมั้งคนนี้
<laughs> เฮ้
พูดเอาใจหน่อยลงใต้
ย พูดเอาใจหน่อย
หวานจัง ก็โอเคนะคะโชคไปลงใต้หรือว่าลงวันที่หนึ่งเนาะวันนี้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยแจงรายละเอียดบางคนอาจจะแปลได้แล้วล่ะ เพราะมันก็รูปไม่ยากเนาะ
มีมีตัวเลขในในปกไหมวันนี้
ถามว่า มีจุดหนึ่งคือตัวเลขก็จะมีสองห้าหกสอง เนี่ยเป็นจะเป็นแท่นหินหมายถึงป้ายที่
อ๋อเลขอยู่ในนั้นบอก
เขาจะเขียนเป็นพศที่ปีงบประมาณทำอ่ะ
อ๋อ
ผมก็ดู เอฟ ซี ส่งมาให้ดูก็เลยสองห้าหกสองอ้าว ทำไมโจทย์มาคล้ายๆเก่าไปเนี่ย คือบางครั้งเราเราถูกไปแล้วเราก็ต้องเผากันมั่งใช่ไหม
อืม
เบื้องต้นเราก็ต้อง ตี ตีลักษณะสูญเสียก่อน คือคนเราจะไม่ถูกแม่นทุกถูกทุกงวดหรอกเชื่อผมเหอะ คืออย่าเพิ่ง บีบหรือเร่งโชควาสนา ปล่อยให้เป็นเป็นตามขั้นตอน <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยไปบางครั้งอาจจะถูกอีกก็ได้เป็นไปได้
ครับ แล้วก็เกิน อาจจะฟลุกอีก
อาจจะฟุกอีก แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้อง เขาเรียกว่าให้เสียใจไว้ก่อน
ใช่ครับคือ
ค่อยดีใจทีหลัง
ครับ
ต้องไปคิดไปสไตล์นั้น เราอย่าไปเร่ง
ผมกับลุงป๋องเนี่ยไม่เคยมั่นใจนะ
คือไม่เคยมั่นใจสักงวดหรอก
อืม
แต่ก็ถูกทุกงวด
แต่ว่า
<laughs> ไม่ได้โม้ไม่ได้
เอ้
ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้มัน
โม้
ยไม่ได้โม้โม้ที่ไหนล่ะ
<laughs>
เออพูดไปเล่นๆไงล่ะสนุกสนุกเฮฮา
เออไม่ได้โม้
โอ้ย
ปาร์ตี้
เนาะ
นำเสนอนิดๆหน่อยๆไปก่อนแต่เพราะว่ารายละเอียดก็เด่นชัดว่างวดนี้เขาจะมาสี่หรือเปล่า
อืม
คือคือกวางสี่ขวาขานี่คือแน่นเลยอ่ะ ยืนปักหลักแน่นเป็นรูปปั้นกวางสองตัว
อืม ครับ
แต่จะมีหินแท่นที่เป็นหินที่ทำเป็นป้ายสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นแผ่นหิน แล้วจะเขียนไว้นะครับ แล้วก็มีเขียนพศด้วย ของจริงจะมีพศแต่นี้ไม่รู้จะชัดไม่ชัดผมไม่ได้ดู ไม่ได้ขยายดูน่าจะดูไม่เห็นนะครับ
ดูไม่เห็น ดู ไม่เห็นดูลึกแล้วไม่เห็น
แต่ว่าของจริงมี เขาซ่อนรูปหรือเปล่า
คือ คือของจริงเขาสร้างเมื่อปีพศสองห้า อ่าหกสองเหรอ
ป้ายใช่ใช่ใช่
เนี่ย สองห้าหกสอง
ถ้าจำไม่ผิดนะ
นะ
จะอยู่ประมาณนี้ก็จะแต่ว่าเขาก็ครบองค์นะเขาจะมีสะพาน สะพานเหมือนเขาเรียกว่าสะพานอะไรห้อยเนาะ
สะพานข้าม
สะพานรู้สึกจะมีเชือกไหนเราก็โม้ไปตามภาษาผมนี่ละ
ครับ
โม้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เองนะโม้ไปเรื่อยๆ จ้าจ้าก็ขอบคุณนะครับค่าน้ำชากาแฟก็ตามนิสัยคนไทยก็แบบนี้เนาะน่ารัก
อืม ก็น่ารักกันทุกคน
น่ารักนะครับก็
ก็มีแล้วก็แบ่งแบ่งปัน
มีแบ่งแบ่งปันทำบุญไปจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวก็พยายามจะคือพยายามสร้างกุศลทุกคนนะไม่ว่าเห็นเด็กคนแก่ชราทำบุญตักบาตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเพณีประจำของเราแล้วล่ะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ชาติไหนหรือศาสนาไหนก็ต้องทำบุญทำทานจ้ะ
อืม
ทำเหมือนกันหมดแต่คนละแบบคนละสไตล์แค่นั้นเองนอกนั้นก็จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อถามว่าผมจะให้เลขวิ่งตลอดไหมผมไม่ให้ สไตล์ผมจะเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
จับประเด็นเอา
คือมันมันต้องจับประเด็นเอาคือ บางงวดผมก็ยืนยันตัวเดียวก็มีไม่ใช่ไม่ให้นะ
ครับ
ใช่ครับให้
บางครั้งก็เคยให้วิ่งตัวเดียว
อืม
แต่มันไปออกข้างบนข้างล่างแบบนี้ไม่รู้
งวดนี้ ถ้าฟังคำพูดลุงป๋องดีๆจำได้ไหมครับทำไมที่มาของหนึ่งห้า
อืม
อืม
เพราะว่าลุงป๋องฝันเกี่ยวกับคุณแม่
เออ
อืม
อืม
นั่นแหละ
ฝันเห็นแม่
ใช่ครับ
แต่แม่มาหาบอกให้ ให้ซื้อลอตเตอรี่ บอกนี้
ใช่
แต่ว่าผมไม่เห็นตัวไหนนะ
นั่นนะ
ปกติแม่ทั้งชีวิตเนี่ยแต่ผมเด็กจนโตซื้อแต่หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ครับ
อืมครับ
เออก็เป็นโชคลาภเป็นโชคลาภเป็นโชคลาภถือว่าเป็นโชคลาภก็บอก เอฟ ซี ไปตามนั้นล่ะบางคนก็จับประเด็นได้ใส่ซัดสามสิบใบแล้วโอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอด
วันนี้คือเอาแค่เกิน
แค่เกริ่นก่อนนะ
อ่า
โอ้ผมได้ยินข่าวมาว่า เอฟ ซี ลุงป๋องได้สามสิบเจ็ดล้านกีบ
สามสิบเจ็ดล้านกีบ
อืมเดี๋ยวผม คำนวณ
ก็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 ลอง
<laughs>
กี่บาทไม่รู้
ไล่ดูแล้วกันสามสิบเจ็ดล้านกีบอ่ะไม่รู้เท่าไหร่นะครับ
เออ
โชคดีมากค่ะได้สามสิบเจ็ดล้านนี่ไป
สามสิบเจ็ด
กีบ
ดูจังกีบ
ก็ไม่รู้หารเท่าไหร่
ก็ก็เยอะไงเป็นกระสอบเลยอะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ล้านและสามสิบเจ็ดหักศูนย์ออกสักสองตัวก็หลักแสนเนาะ
ครับ
ประมาณสักสะ
แสนแสนกว่า
แสนกว่าบาทแสนกว่าบาทคิดว่าประมาณนี้นะ
แสนกว่าบาท นะครับได้ไปแสนกว่าบาท
โอเคแล้วขนาดนั้นก็พอได้ใช้อยู่จ้ะ
อืม
อืม
<laughs> ดีกว่าไปดี
อ่าอยากถามอะไรไหมแต่ก็เกินเกินไปคร่าวๆแล้วเนาะแล้ว
อืม
ก็มัน
ก็จะลุงป๋องขอเวลาหน่อยงวดนี้
เพราะว่างั้นนี่อาจจะยื้อหน่อยตัวเลขแปลจะให้เขาแปลไปก่อนเนอะ
ยังลุงป๋องยังไม่
ถ้าถามจริงลุงป๋องยากไหมงวดนี้
ดูแลวยากไหม
ในการวิเคราะห์
แต่ผมว่าเหมือนลุงป๋องเกริ่นๆมาแล้วนะเมื่อกี้
นี่แกบอกว่า
ไม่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 ถ้าถาถามว่าผมยากหรือเปล่า รูปใครก็แปลได้
อืม
ครับ
แต่ไส้ในของคัมภีร์
นี่
เทวดาจะเอายังไง
คัมภีร์เทวดาอ๋อต้องดูนี่
อ๋อมันอยู่นี่มันอยู่
ต้อง
ของจริงอยู่นี่
ต้องดูไส้ในด้วย
คือ
ไส้ในของ
อ๋อ
ไม่ใช่
คัมภีร์
ไม่สักไม่ใช่สักแต่จะแปลนะ
แปลได้
ใครก็แปลได้
อืม
แต่เล่มนี้นี่ถ้าเขาประมูลนี่จะเท่าเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่ขายไม่ขาย
ประมูลได้ไหมเล่มนี้
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
<laughs>
ไม่ขาย ของหมานของหมาน
ของหมานของทำมาหากิน
กี่ปีแล้วลุงป๋องนะตัวนี้
<laughs> วันนี้ก็เล่มนี้จากถ่ายถ่ายเล่มเก่ามานี่ก็
ยังมีเก่ากว่านี้อีก
คือตัวนั้นตัวตัวอีกฉบับหนึ่งแต่ตัวเก่าตัวนั้นก็หายไปไหนไม่รู้แต่ยังมีส่วนหนึ่งมันเก่าถ่ายออกจากตัวนี้กว่าผมจะมาเรียงความคิดจูนสีให้เข้ากันมันก็ใช้เวลานานหรือกี่ปีห้าปีหรือเจ็ดก็เมื่อกี้ก็เปิดไปเนาะไม่รู้จะพูดไงผมก็อธิบายหรือผมสื่อไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
ถามจริงๆผมก็ยังงง
อืม
ครับ
เอาภาษาบ้านนอกเขาอะ
อืม
นี่แหละประเด็นสำคัญ
นี่
ว่า
นี่แหละตัวสำคัญเลยคือวงในวงกลม
ว่าให้ให้ ว่าภาษาบ้านนอกเขาอะ
อือฮึ
เลขบ้านนอกเลขบ้านนอก
เลขสิบสามโต้บ่ต้องกลับ
เออ
โต้ละบาทมันขาดทุนบ่
บอ
เออ
อืม
แล้วก็บอก
บ่ต้องกลับเห็นบ่
เออบ่ต้องกลับละ
อันนี้บน อันนี้ล่าง
ก็ขายสิกันอีกเรื่องนึง
อืม
อืม
ตัวละบาทลงทุน ยี่สิบหกบาท
อ่า
เออ
ได้สองเด้งอะ
ได้สองเด้ง
คือไปคิดยากว่ามันสิ
อ่า
เออ
ออกตัวใด
เออ
จะบอกว่าหลักสิบ
ยังจะไปบอกจะเอาหลักสิบตัวใดก็โจทย์ง่ายเปิด
ง่ายง่าย แล้วก็สิบอยู่ในสิบสามอรหันต์เลขสีแดงแดง
ถือว่าง่าย ทีนี้เราจะมาพูดแล้วก็เราจะไปเปิดต่ออีกงวดมันเปิดไม่ได้นะตาม
เออ
หลายๆคน
ความจริง
เออ
ขออีกขออีกขอกรอบอีกรอบ
มันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้
งวดเมื่อกี้ที่ถูกว่าลุงป๋องไม่ให้อีกมันมั่นใจแล้ว
ไม่ใช่ว่ามันคือตอนนี้คือว่าเราเปิดไปงวดนี้เนี่ย
อืม
งวดนี้เราก็อาจจะ
ไม่แบบนี้นะ
ไม่แบบนี้ไม่เปิดนะอาจจะ
ครับ
ลินตะแคง
แต่แค่เงียบเงียบคางเงียบ
แง้มแง้ม
แง้ม
แง้ม
คาง
ข้าง
แง้มแง้มแง้ม
มันจะไปคนละสไตล์กัน
เบิ่งแค่ลูกคางพอ
นะมันจะไปไปอีกแบบหนึ่งนะเพราะ
อ่า
อืม
มันจะไม่เหมือนเดิมแต่ละครั้งสไตล์ของเราจะไป
ใช่
ครับ
คนละอย่าง
ครับ
พอเปิดปั๊บก็มาแง้ม
อืม
ลินลิน